เฮ้ย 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 โอ้ เฮ้ย เฮ้ย Boy, boy. Yeah. Yeah.
หืม นั่นแน่ๆเลย นั่นคือผู้รู้ ผู้ที่จะไขความกระจ่างแก่เราได้ จะดันด้นไป ลุนยอช เค เฮ้ย เออ เฮ้ยผู้รู้ ผู้รู้ เฮ้ยคุณโอ้ ผู้รู้ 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 เข้าใจ โอเค Edition Edition อืม เออ Yeah. ฮะ เฮ้ยเอ็งเอ็งเห็นผู้รู้ไหมผู้รู้อยู่ไหนวะเอ็งเห็นไหมวะ เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ข้าได้ข่าวว่าท่านเนี่ยเป็นผู้รู้หรือไม่อยู่แถวนี้ตำบลหนใดโปรดแจ้งหน่อยสิ
อยากช็อปแต่รอลดต้องลาซาด้า
ใช่หรือเปล่า
อะไรกัน
ข้าอยากรู้ว่าเจ้าคือท่านคือ คุณคือผู้รู้หรือเปล่า
ผู้รู้นี่ล่วงลับไปตั้งนานแล้ว สองพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมานั่นคือผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบาน นะ ในระหว่างนี้ มันน่าจะเป็นผู้ที่รู้ตาม แต่ตามได้แค่ไหนล่ะ ตามเป็นเงาติดตัวหรือว่าตามห่างกันหนึ่งเก้าสองสามเก้าถัดถัดมา เอาเป็นว่า ถ้าบอกว่ารู้คือรู้ตามก็แล้วกัน นะว่าไป
นี่นั่นท่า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 นช่วยแจ้ง แถลงไขให้ ข้าหน่อยผู้น้อยหน่อยเราหน่อย
ว่า
เฮ้ย โลกมนุษย์นี่มันช่างวุ่นวายหนอ ขอถามท่าน ผู้ตามสักสามข้อ ในเวลา แบตจะหมด ข้อที่หนึ่ง เราควร ปรับตัวหรือทำตัวให้เท่ากับการหมุนของโลกและทุกอย่างจะ เข้าที่เข้าทาง ข้อที่สอง เราได้ยินมาว่า พุทธศาสนา ประโยคนี้ มันคือคนละคำ และคนละความหมาย ข้อที่สาม ในฐานะที่มนุษย์วุ่นวายหนอ จะทำความเข้าใจและจัดสรรสามคำถามนี้อย่างไรเชิญ ท่านผู้ตามได้ เล่าให้ฟังหน่อย
อืม การที่จะรู้ว่า โลกใบนี้มันหมุน ตรงนี้ฮะ มันนี้น่าจะเป็นคำตอบคำสุดท้ายได้ ว่า ถ้าอยากจะรู้ ก็เป็นหนึ่งเดียวกับโลกใบนี้สิ เงี้ย เออ คำว่าเป็นหนึ่งเดียวกับโลกใบนี้สิ มันจะเป็นยังไงอ่ะ นะ โดยปกติทุกคนทุกท่านก็เกิดมาในโลกใบนี้เหมือนเหมือนกันทั้งสิ้น คำถามย้อนกลับ ทำไมล่ะ มันมีบางคน คนนั้นคือใครก็ไม่รู้ เขา จะรู้สึก ขณะที่โลกหมุน และหรือหยุดหมุนด้วยซึ่งมันก็ไม่ใช่เราอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นคำถามว่าจะรู้จะรู้ได้ไง ก็ ปรับตัวตาม ให้เป็นหนึ่งเดียวกับโลกใบนี้สิอย่างเงี้ย แล้วยังไงต่อทีเนี้ย มันก็คงอธิบายกันเอาอะไรมาอธิบายเอาข้อสามอธิบายดีไหมเมื่อกี้นี่ที่บอกว่าพุทธศาสตร์ กับศาสนาอย่างเงี้ย
ข้อสามคือมนุษย์หนึ่งสองกับสามเอ่อสองกับสามเนี่ย
อืม อืม
คือพุทธศาสนาข้อสุดท้ายคือมนุษย์
อืม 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 การที่จะไปล่วงรู้ว่า โลกใบนี้มันหมุนแต่ต้องผ่านความรู้สึกเท่านั้นนะฮะจึงจะรู้ได้ นะ ผ่านความรู้สึกเท่านั้น คำว่าความรู้สึกตรงนี้แหละ ใครล่ะ จะเป็นผู้ที่รู้สึก ว่าโลกใบนี้มันกำลังหมุนอยู่ในวินาทีนี้อย่างเงี้ยเออ ส่วนมากเราก็ไม่ได้กันแล้วก็ไม่รู้กัน แล้วจะทำไงต่อ มันก็น่าจะมีอยู่คำหนึ่ง น่าจะเป็นคำสุดท้ายได้ถ้าเป็นไปได้นะที่บอกว่าลุงพูดเสมอคำนี้นะว่า ลองดูสิเผื่อมันได้ ก็ต้องรู้จักตัวเราเองว่าเราคือใคร เกิดได้อย่างไร เกิดจากไหน เกิดมานานแล้วเท่ากับเท่าใด นั่นนะฮะใครก็ตามที่ถามหาคำตอบตรงนี้ได้หมดจด ก็จะกลับมารู้เออนี่เราเรียกว่ารู้จักตัวเรา นะเข้าใจตัวเรา เห็นตัวเราจนหมดตัวตนของตัวเราไอ้ตรงนี้นะฮะมันก็น่าจะอยู่ในกรอบอ้างถึงและก็อ้างอิงในแนวทางของพุทธศาสตร์ ที่ให้กับชาวโลกเท่านั้นเอง คำว่าพุทธศาสตร์ตัวนั้นก็คือ ชาวโลก ซึ่ง มันจะมาคนละท่อนกับคำว่าศาสนานะ พอเวลากลับมาเป็นศาสนา มันก็คือ มันก็มีมนุษย์มนุษย์อยู่สามสี่กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นผู้นำ ผู้นำที่เขาเรียกกันว่าจิตวิญญาณจิตวิญญาณสารวัตรร้อยแปดที่เขาว่า ผู้นำที่ว่านี้ มันน่าจะอยู่ในประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ ของของการเป็นผู้นำ ไอ้สิบเปอร์เซ็นต์นั้นน่ะ ก็ต้องมาแยกย่อยว่าใครคือหัวแถวหมายเลขหนึ่งอย่างเงี้ย นั่นก็ต้องไม่รู้จะตามหายังไงล่ะครับก็คงจะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนักในการที่จะตามหาสิ่งที่ว่านั้นนะครับ แต่ว่าเธอ